สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Sims FreePlay ทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีปลดล็อกห้องต่างๆในโรงพยาบาลนะคะ ว่าวิธีปลดล็อกเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะได้ห้องต่างๆในโรงพยาบาลมานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องส่งซิมมาทำงานที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญของการปลดล็อกห้องต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลในการทำงานของซิมเราด้วยนะคะ ถ้าซิมไม่มาทำงานเลยเนี่ยก็จะปลดล็อกไม่ได้นะคะ ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยจะปลดล็อกได้ง่ายๆนะคะ เราต้องให้ซิมมาทำงานนะคะ ทุกๆวันนะคะ เขาก็จะสามารถทำได้เท่าที่เขาจะทำได้นะคะ ก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะทำไม่ได้นะคะ พอเราทำไม่ได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าถึงเวลาที่ซิมจะต้องเลิกงานนะคะ ตอนแรกเนี่ยเรามาทำก็อาจจะอยู่ที่เลเวลห้า เลเวลสี่ เลเวลสาม อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้เลเวลเจ็ด เลเวลหก ตามที่ห้องต่างๆเขาต้องการนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยดูเลขแปด เลขเจ็ด เลขหก อะไรอย่างงี้คือเลเวลของซิมเรานะคะ และเราจะรู้ได้ไงว่าซิมเราเลเวลไหนนะคะ ดูแถบข้างล่างสีเขียวๆนะคะ เวลาซิมมาทำงานมันจะขึ้นนะคะ เนี่ยเป็นเลเวลนะคะ ถึงสิบเลเวลนะคะ ตอนนี้ เราก็อยู่ที่เลเวลห้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะปล่อยให้ซิมทำงานไปดูซิว่าจากนี้จนถึงทำงานเสร็จเนี่ยเราจะเพิ่มได้กี่เลเวลนะคะ โอเค จะปล่อยให้ซิมทำงานไปเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ แถบสีฟ้าๆเนี่ยก็เกือบจะเต็มช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเพิ่มได้กี่เลเวล ไปถึงเลเวลหกนะคะ แต่ซิมก็ยังคงทำงานได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะทำไม่ได้เนาะ ตอนนี้นะคะซิมของเราเนี่ยก็ถึงเวลาเลิกงานของเขาแล้วนะคะ หมายความว่าวันนี้เราจะทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยซิมเราทำงานจนถึงเลเวลหกแล้ว ถ้าจะเจ็ดจะแปดก็ต้องทำวันต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่กระพริบกระพริบเลยนะคะ ตอนนี้ว่าแฟ้มตรงคนเนี่ยนะคะ ให้เรากดเข้าไปนะ แล้วก็กดเข้าไปตามไอ้ลูกกระเป๋าที่มันกระพริบนะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปว่าเราจะปลดล็อกห้องไหนได้ไหมนะ อ่า เหมือนเราจะปลดล็อกห้อง อืม ห้องจ่ายยานะคะ หรือเปล่า น่าจะได้แล้วนะคะ หนึ่งห้อง อันนี้ไม่เกี่ยว ข้ามไป ออกไปก่อนเลย ปลดล็อกได้แล้วค่ะ ปลดล็อกได้แล้วหนึ่งห้องนะ เพราะว่าซิมเราเนี่ยทำงานจนถึงเลเวลหกแล้วนะ นี่ ก็จะเป็นรูปกุญแจสีเขียวๆนี้นะคะ กดไปเลย กดสร้างไปเลยค่ะ ทำให้เสร็จไปเลยค่ะ กดอีกหนึ่งครั้ง นี่ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ห้องขายยา อุ้ย ห้องจำหน่ายยา หรือห้องขายยาล่ะ อ่ะ เอาตามนั้นแหละค่ะ อะไรก็ได้ เรียกไปสักอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนห้องที่เหลือเนี่ย ก็ต้องอาศัย เลเวลเจ็ด เลเวลแปด ตามที่ซิมเราเนี่ยมาทำงานนะคะ ถ้าไม่มาทำเลยเนี่ย ก็จะปลดล็อกได้แค่ห้องเดียวนะคะ ต้องเข้าใจตามนี้นะคะ ขยันทำงานแหละ ต่อให้เราจะส่งซิมมาเยอะๆก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ เพราะเราทำได้ทีละตัวเนาะ อืม ตัวไหนทำก่อนเลเวลก็ขึ้นก่อน มีค่าเท่าเดิมค่ะ ส่วนของพวกนี้นะ เราอยากกดก็กด ไม่อยากกดก็ไม่ต้องกดค่ะ ซึ่งพี่เองก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะคะ บางทีก็อาจเป็นวิธีเพิ่มของต่างๆในโรงพยาบาลนะ อืม ถ้าเรามีไม่พอก็ใช้วิธีโกงแบบนี้นะคะ เพิ่มเพชรเพิ่มอะไรเอาเนาะ แต่ถ้าเรามีของพวกนี้พอนะคะ ในการปลดล็อกห้องแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปกดอะไรมากมายนะคะ ปวดหัวนะคะตรงนี้ นี่ และตอนนี้นะคะ พี่เนี่ยจะทำให้ซิมเนี่ย ผ่านเลเวลต่อไปนะคะ อันนี้คือพี่บันทึกหลายวันนะคะ ไม่ได้ทำแค่วันเดียวเนาะ อืม ปล่อยให้ซิมทำงานไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะซิมของพี่เนี่ยก็ได้ทำงานมาจนถึงเลเวลเจ็ดแล้วนะคะ ซึ่งเลเวลเจ็ดเนี่ยเขาสามารถปลดล็อกห้องฉุกเฉินได้แล้วนะคะ ห้องข้างหน้าสุดห้องนี้เลยนะคะ นี่ ก็ตามนั้นค่ะน้องๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้ซิมมาทำงานทุกวัน แล้วก็ได้เลเวลตามที่ห้องต่างๆต้องการนะคะ เราก็จะสามารถปลดล็อกได้ทันที และห้องนี้นะคะ ก็สามารถอัปเดตได้ด้วยนะคะ โดยที่เรากดลูกศรสีเขียว แล้วก็อัปเดตไปจนถึงเลเวลยี่สิบค่ะ หน้าตาของห้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปก็คือเป็นรูปแบบของการตกแต่งที่สมบูรณ์แบบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้น้องๆดูได้ถึงเลเวลแปด เก้าสิบนะคะ ที่เหลือเนี่ยก็ต้องทำกันเองนะคะ เมื่อถึงเลเวลแปด เราก็จะสามารถปลดล็อกห้องที่เลเวลแปดได้นะคะ เลเวลเก้าก็จะสามารถปลดล็อกห้องเลเวลเก้าได้แบบนี้นะคะ เราต้องให้ซิมของเราเนี่ยขยันมาทำงานทุกๆวันนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถปลดล็อกห้องต่างๆในโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ไปแล้วจริงๆนะคะ ขอให้สนุกกับการเล่น The Sims FreePlay ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย